เก็บไปได้ค่ะทีมไทยได้สวนคืน สุภาวดีค่ะ โอ้เสิร์ฟหนักแล้วโอ้เอสเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพามาพบกับน้องแคปหมูสุภาวดีพันวิไล หัวเสาวัย สิบหก ปี ซึ่งมีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ซึ่งเป็นนักกีฬา volleyball หญิงที่อายุน้อยแต่ว่าความสูงเกือบ สอง เมตรที่กำลังสร้างความฮือฮาในรายการปรินเซสคัพ ที่ประเดิมสนามเอาชนะอินโดนีเซียด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซต เซตแรก ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เซตที่สอง ยี่สิบห้าต่อสิบหก เซตที่สาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สำหรับวันนี้ก็เจอกับออสเตรเลียนะครับผลปรากฏว่าไทยชนะออสเตรเลียไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับเซตแรกก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อแปด เซตที่สองก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เซตที่สาม ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ก็ถือว่าจบเกมนะครับ ไทยชนะออสเตรเลียไปอย่างง่ายดายนะครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมไทยชนะก็มาจากน้องแคปหมูสุภาวดีพันวิไล ซึ่งเสิร์ฟดีและก็ตบหนัก เรามาทำความรู้จักกับน้องแคปหมูสุภาวดีพันวิไลพอสังเขป น้องแคปหมูเกิดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ อายุ สิบหก ปี ซึ่งเกิดที่จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันเรียนที่ โรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดบ้านหนองฟังแค ซึ่งเป็นนักกีฬา volleyball หญิงของโรงเรียนด้วยและก็ได้พาทีม ได้รองแชมป์ภาคตะวันออกเข้ารอบสุดท้ายเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยได้สำเร็จ และได้เข้าทีมสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค
자, 워낙 이 비속공, 특히 외발 이동 공격수도 그렇지만 비속공이 상당히 좋은 플론지 선수거든요.
และก็ติดทีมชาติชุด ยูสิบแปด ต่อไปมาชมคลิปการเล่นของน้องแคบหมู
어, 특히나 뭐 장점이라고 하면 미리 딱 기 때문에 그 손을 딱 뻗어주는 그 순간에 세터가 딱 밀어 넣어줍니다.
สุภา วดีพันวิไล
네.
강소휘 잘 받았습니다. 퀵오픈 공격. 자, 디그 됐어요. 다닌의 디그. 두 손으로 길게 넘겼습니다. 구석에 떨어집니다.
เสิร์ฟมาแล้วยังเปิดได้อยู่ค่ะต้องตีเข้าในก่อน เก็บไปได้ค่ะทีมไทยได้สวนคืน สุภาวดีค่ะ match point แล้วนะคะยี่สิบสี่ต่อสิบสี่คะแนน เสิร์ฟของวิสรุตาค่ะ แต้มเดียวที่ต้องการค่ะทีมไทย ออกข้างไปค่ะ ยังได้เล่นต่อค่ะออสเตรเลีย มาดูบอลเสิร์ฟนะคะหมายเลขสี่ค่ะ มุลันค่ะเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟออกไปแล้วก็เป็นทีมไทยค่ะที่เก็บชัยชนะใน